ถ้าคุณได้พบคลิปนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าคลิปนี้เป็นเรื่องราวความรักของคุณนะคะ วันนี้มาดูกันว่าที่เขาชอบทำเป็นนิ่ง ใจจริงๆเนี่ยเขายังอยากมีเราอยู่ไหมคะ ขอดูสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนนะคะ เขาก็ ทำมันเป็นความรู้สึกที่เศร้าเสียใจกับเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาค่ะ คุณและเขาอาจจะเคยมีปัญหากันแล้วมันยังเป็นความรู้สึกที่มันยังติดค้างอยู่ในใจนะคะ เขาก็เลยต้องทำเป็นนิ่งเพื่อปกปิดเพื่อกลบเกลื่อนความรู้สึกเศร้าของเขาอะค่ะ เราก็เลยทำเป็นเหมือนกับยังมีทักทายอยู่บ้างหรือว่าทำเป็นในเชิงของการพูดเล่นๆ การพูดคุยบ้างนะคะทำเหมือนกับแบบว่า พูดคุยในเรื่องสัพเพเหระเรื่องทั่วไปอะค่ะ เหมือนเป็นเพื่อนฝูงกันหรือเหมือนกับ ก็เหมือนกับคุยแค่เรื่องสนุกสนานแล้วกันเนาะไม่ได้เป็นเรื่องจริงจังมากเท่าไหร่นักนะคะ คือเขาก็ยังอยากจะมีคุณอยู่แหละ ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ในระยะไกลก็ได้นะคะ คือตอนนี้คุณกับเขาอาจจะเป็นในลักษณะของการที่นิ่งๆ แล้วในใจต่างคนก็ต่างยังเศร้าอยู่อะค่ะ มันยังมีความปรารถนาดีให้กันอยู่ แล้วก็ยังทักทายพูดคุยแต่ลักษณะใกล้เคียงเหมือนเป็นเพื่อนกันมากเลยนะคะ มาดูกันว่าเราตอนนี้ตัวคุณนะคะคิดรู้สึกยังไงกับเขา ตอนนี้ค่ะตัวคุณค่อนข้างที่จะอยู่ด้วยตัวเองคนเดียวได้แล้วนะ แต่ว่ามันเป็น ฉันอยู่ได้ อยู่ได้ดี อยู่ได้มีสุข เพราะที่ผ่านมาฉันก็พึ่งพาตัวเองอยู่แล้ว แต่ฉันก็ยังอยากจะมีเธออยู่นะ แต่มันกลายเป็นว่า ก็ถ้าเกิดว่าเธอ ทำให้ฉันรู้สึกว่าไม่โอเค งั้นแยกก็ได้นะ ก็อารมณ์เหมือนคนลับเล็บรอนะคะ แยกก็ได้ แต่ถ้าเธอคิดว่าเธอจะหาที่ดีได้กว่าฉัน ก็เอาสิ จะมีใครทนเธอได้แล้วนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความรัก มีความใส่ใจ เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจเขาที่สุดแล้วแหละ เป็นคนที่คอยรับฟังเขามากๆเลยนะ แต่บางทีคุณก็รู้สึกแบบ เฮ้ย ไม่ไหวแล้วเว้ย อยากจะแบบชัดเจนสิ ตัดจบไปเลย จะเอายังไงว่ามา เนี่ย ใจหนึ่งก็รู้สึกแบบอยากจะห่างออกไปแล้วนะ แต่มันก็ยังมีความห่วงอะในความชิลของคุณที่อยากจะไปหาน้ำบ่อหน้าแล้วนะ รู้สึกเบื่อเบื่อหน่ายๆเนี่ย ก็ยังมีความห่วงใยคนคนนี้อยู่นะคะ งั้นมาดูกันว่าแล้วคนคนนี้เนี่ย เขาคิดรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขาคิดถึงคุณค่ะ เขาคิดถึงช่วงเวลาที่ผ่านมา เพียงแค่ว่าเขาไม่ได้บอก เขาไม่ได้พูดนะ เขาก็ทำเป็นไม่สนใจ ทำเป็นเหมือนแบบ ไปนั่งเล่นเกม ไปนั่งทำกิจกรรมอะไรของเขาอะค่ะ แล้วก็เหมือนกับไปทำงานทำการ คือช่วงเนี้ยเรื่องงานของเขาอะค่อนข้างดี มีอะไรให้ทำเยอะ มีหลายสิ่งหลายอย่างให้ทำมากๆเลยนะคะ เรียกว่าเลือกไม่ถูกเลยว่าจะทำอะไร แต่จริงๆแล้วอะเขาก็ยังแอบสนใจคุณอยู่นะ ยังแอบดูว่า เอ๊ะ คุณจะเป็นยังไง ยังส่องคุณอยู่นะคะ แล้วก็เรียกว่ายังหวงยังกักแหละ กลัวว่าคุณน่ะจะมีใครเข้ามาให้คุณเลือกหรือเปล่า เขารู้สึกว่าไม่โอเคนะ ก็คือถ้าเกิดว่าคุณจะไปจริงๆอ่ะ ก็ไม่ยอมปล่อยหรอก หวงห่วงแล้วก็จะเป็นไม้กันหมาอยู่แบบนี้นะคะ งั้นมาดูกันว่าแล้วอ่ะ เขาอ่ะคิดจะทำยังไงกับคุณ ในเมื่อเขาก็หวงห่วงไม่อยากปล่อยคุณไปเนี่ย จริงๆอะค่ะในใจเขาอะค่ะเขาคิดว่าคุณเป็นครอบครัวเป็นคนรักเป็นคนที่เติมเต็มเขาแต่เขาไม่รู้จะทำยังไงจริงๆอะค่ะบางคนอาจจะติดในเรื่องภารกิจธุระครอบครัวการงานพันธะหรืออะไรก็ได้คือทำให้เขาตัดสินใจไม่ได้เขาก็เลยเลือกที่จะอยู่นิ่งๆเฉยๆแล้วก็ตัวคุณน่ะค่ะเขาอยากให้เกียรติคุณนะแต่ว่า คุณก็นิ่งเฉยอะตอนนี้คุณก็เหมือนกักอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเหมือนกันไงมันกลายเป็นเรื่องที่เจ็บปวดรวดร้าวหัวใจเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงคุณก็เจ็บเขาก็เจ็บอะค่ะเขาก็เลยได้แต่อยู่นิ่งๆเงียบๆแบบนั้นนั่นแหละค่ะแต่จริงๆอะเขาอยากคุยกับคุณอยู่ตลอดเวลาเลยนะ แต่งานมันเยอะจริงๆนะคะเนี่ยเขาไม่ปล่อยคุณไปหรอกนะคะงั้นมาดูกันว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับคุณ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะคุณไปทำ เรื่องราวของคุณไปทำงานไปทำเงินของคุณและให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันค่อยเป็นค่อยไปให้คุณอยู่ด้วยความเข้าใจอะค่ะ คุณกับเขามีความต่างและมีความห่างกันมากนะในแนวคิดหรืออะไรก็ตามคอยที่จะเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจเขากวนประสาทเขาได้บ้างนะคะแล้วก็ยังรอต่อไปได้นะคะถึงแม้ว่าจะไม่รู้เมื่อไหร่แต่จงมีความหวังอยู่เสมอให้เชื่อสัญชาตญาณในใจของตัวเองค่ะว่าทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะคุณเจ๋งอยู่แล้วค่ะแล้วเขาก็มั่นคงกับคุณคนเดียวนะสู้ๆค่ะ ไถเก่งจังเลยค่ะครู พี่หนูดี หนูดีไม่ถูกใจสิ่งนี้ อุ๊ยตกใจเหรอลูก ตกใจเหรอครับ ครูตกใจเหรอลูก สาคู ครูครับ ครูครับ เป็นไง พี่หนูดีไม่ถูกใจสิ่งนี้